ปืนวนปืนวนปืนวนเลย
ขวาไปดิขวาไปชนดิ
มากลุ่มใหญ่มาหน่อย
ขวาชนเลย
บนวืนบนวืนบนวืน อ้าวไปถึงหรือยาวแต่กว่าเพื่อน
ไม่หนึ่งนะ C8
โฟกัส X2 กันนะโฟกัส X2 กันนะ
โฟกัสกูนะโฟกัสกูนะโฟกัสกู
ปืนโฟกัส
พี่ผม2 เม็ดแล้วพี่ก้า
เออไม่เป็นไรเว้ย
ฝั่งโกดังขาวฝั่งโกดังนะ
เราเลิกแก๊งเราจะแย่แล้ว
โดนยิงโคตรง่ายอ่ะ
C8 เขาก็แย่พี่
เยียงข้างแล้วเบาเลย
กูแย่กูแย่กูแย่
เยอะ
พี่สอง X2
กูตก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 กลางไฟนะ
พี่แม่พี่ลงพี่แม่ลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้
ขอบคุณหน่อย
ยิงไว้
พ่อพี่แม่ลงหน่อยพี่แม่ลงพี่แม่ลงแล้วพี่รอค้ำพี่เท่าไหร่ค้ำพี่เท่าไหร่
โดนสาม
ได้ชนเขา
สองไม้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 สอง
ปืนยิงช่วยเพื่อนตรงกลาง
ไม่ต้องรีบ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 ไอเวซ้ำขึ้นดิ
ขายพี่แม่ขาย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวกูช่วยเบรก
ผมมาหน่อยมาหน่อย
ยิงเอามาจากรถ
X2 ยังยิง
เอารถจากรถเอารถจากรถหน่อย
เขียวเขียวเขียว
โดนคุมละโดน
มากรุ๊ป X2 เขานะมากรุ๊ป X2 เขานะกรุ๊ปใหญ่มากรุ๊ป X2 เขา
ไอเวตายนะกลางไฟยิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อยเดี๋ยวกูช่วยเบรกเดี๋ยวกูช่วยเบรกกลางไฟกูเห็นอยู่
ไปรับพี่แม่หน่อยรับพี่แม่หน่อย
กูเห็นอยู่เห็นอยู่
เขียวถือศพเขียว
เขียวเขียวอุ้มพ่อย
พี่แมวดึง
กูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำกลางไฟ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ผมกูเวน
คือรถผมพี่แมว
มึงยิงไปก่อนได้จุบไปจุบไป
ไอเทนลงมาไมเทนเบรกให้เบรกให้เบรกให้
ขึ้นไปหาเพื่อนขึ้นไปหา
เอารถจากรถเอารถจากปืนเอารถจากรถเอารถจากรถเอารถจากรถมาเป็นจูเอารถจากรถมา
สีฟ้าเล่นปืน
ยิงเขาหน่อยยิงเขาหน่อยยิงเขาหน่อย
เอารถแป๊บพี่รถแป๊บ
ตัดกรอบอีก
ไม่ต้องรีบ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 เทนจูไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบลง
ไม่ต้องรีบนวดนวดไปนวดไป
รีบลง
ให้เวทไปคุมมันอ่ะ เฮ้ยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนซ้ำ
ยิงไฟเพื่อนหน่อยยิงไฟเพื่อนหน่อย
พี่พังแน่พังแน่พังเขาพังเขาพังแน่เขาพังแน่ X3 เขาพังแน่
เราบ้านเรา
บอก X3 ได้นะ
ยิงเขาให้หน่อยได้ไหมเขาซ้ำหนูอยู่กลางอ่ะ
ตัวงอเฮีย
เขาลงหมดเลย
ลงเลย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 กินจะวิ่งลงเลย
ลงแล้วเขาลงเขาลงพี่เขาลงฝั่งโกดังพี่
กูตาย ชิบหายละ
วิ่ง
เขาแต่งเอาไฟเขาแต่งเอาไฟ
ไปบ้านเขา
กลางไฟกลางไฟกลางไฟ
ไปหน่อยตรงนี้ไปหน่อยตรงนี้ไปหน่อย
เฮ้ยมีเพื่อนยิงเบรกสวย
เพื่อนเล่นตรง X2 เล่นตรง X2 เล่นตรง X2 นะเล่นตรง X2 มาที่เล่นตรง X2 ไปเล่นตรง X2 เขาไปเล่นตรง X2 X1 สีแดงอ่ะไปเล่น X1 สีแดงไป X1 สีแดงเอาพี่แม่หน่อยพี่แม่ตายเอาพี่แม่
เฮ้ยเทนจูปิดตรง EMP ให้หมดก่อน
พี่แม่หน่อยพี่แม่หน่อยพี่แม่มาเล่น X X1
EMP EMP
สีแดง
โอ้ยยิงเพื่อนข้างหลังดิ
บ้านอยู่ไหนเฮ้ย
ตรง EMP ตรง EMP ตรงมีไอ้ตั้ม
บ้านตรง MP บ้านตรง MP
หนูโดนเย้
หลบดิ
จุบปะเนี่ยจุบปะเนี่ยจุบปะเนี่ย
เราอยากเข้านะจูอยากเข้านะ
ไม่เข้าล็อกดาวน์มึงเลยข้างนอกเพนจูมึงเลยข้างนอก
เคลียร์ข้างนอกให้หมดเคลียร์ข้างนอกให้หมดเคลียร์ข้างนอกให้หมด
ตีไปต้อง X1 สีแดง
แม่งก็ศพแล้วเหยียบศพไปเลยเหยียบศพไปเลยมึงเหยียบศพ
ที่เล่นตรง X1 สีแดงไม่เล่นตรง X สีแดงไม่เล่น X สีแดงไม่เล่นตรง X สีแดงพอที่ไม่เล่น X สีแดงไม่เล่น X สีแดง
เอาศพออกไปด้วยเอาศพออกจากมือเขาไป
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยฟอน
เหยียบศพไปเลย
ตายตายตาย
ถือศพไว้ถือศพไว้
ใช่ปะวะไอ้เหี้ยมึงใช่ปะเนี่ย
มาช่วยเอ้ยมาช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อยทางเข้าทางเข้ามาช่วย
ปวดตัวนึงนะ
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เจ๊ EMP 2-3 ลูกนะ
วินเบอร์กู
รถมันจับกูสามคันเลยนะ
กล้าคนอย่างกูไหมถามแค่นี้แหละต้องการใช่ไหมอืม
ซ้ำเลย
หลบหลบหลบ
เราโดนหมดแล้วลงไปปั๊มครับบ้านเราเยอะมากเลยนะปืนมันอะ
ในล็อกดาวน์เราโดนปะในล็อกดาวน์เราโดนนะ
ในล็อกดาวน์เราโดนนะเดี๋ยวเตรียมช่วยหน่อยนะ
ไอ้ปืนขึ้นรถดิ
อยู่รออยู่
ไอ้ปืนเตรียมรอวนล็อกดาวน์นะ
วิ่งเลยป้นอย่าวิ่ง
รอเข้าอีกไฟรอเข้าอีกไฟ
แก้ได้แต่เราดาวแก้ได้
ให้หน่อยดีใครด้านนอกอ่ะ
เอ้ยซ่อมรถดิซ่อมรถดิ
เฮ้ยรอบนอกมึงซ่อมรถดิซ่อมรถดิ
ซ่อมรถรอเข้าล็อกดาวน์ดิรอเข้าในยิงล็อก
เร็ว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 
เอ้ยมาช่วยกูคนนึงดิมาช่วยกูคนนึงไอ้ปืน
ก้าวผมอยากหมกแบบเพื่อนเรา
ไป
ต้องเข้าอยู่แล้วต้องเข้าอยู่แล้วเดี๋ยวให้ปืนบนไฟเขาซ่อมนะเฮ้ยมึงรอมึงต้องใช้ EMP นะเว้ยไม่งั้นเขาขับรถออกนะเว้ย
เธอเข้ามาดิเธอเข้ามากูดิ
ต้องเข้าไปไป EP
ต้องเข้าไปไป EMP นะคนนึงใครถืออยู่อ่ะเข้าไปไป EMP ดิเราจะหมดแล้วเร็ว
กูไป MP นะกูไป MP นะ
ๆข้างในล็อกดาวน์นะไอ้ตั้ม
ปักเลย
ปักไปเลยปักไปเลยปักไปเลย
ปักละ
มียาวิ่งปะมียาวิ่งปะเอายาวิ่งมาหน่อยดิ274 274
กูโดนอยู่นะ
ไฟมาจีกูปืนไฟมาจีกูมาจีกูปืนไฟ
ไปผมไปผมไปผมไป
ฮัลโหลมึงเข้าไปเอาในล็อกดาวน์ดิไอ้ปืนมาวนดิปืนมาวนดิ
โดนอีก
ไอ้หนุ่มน้ำเงินโดน
ทีบ
เพื่อนนะเราจะไปชุบเพื่อน
ตายตาย
สวยสวยสวย
พังแล้วอีกโดนเอ็กหนึ่งจะพังแล้วรถสองรถสอง
ทำไปทำเลยทำเลย
หา EMP มาปักตรงไอ้นี่หน่อยดิ
รอแป๊บรอแป๊บ
ทีมาทีมาทีมาเอ้ยเอาไปดิทีมา
ทดสอบไปดิ
ถือมีดเลย
โดนเม็ดนึง
แพ้เกินแล้ว
ซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยมา
เอาศพย้ายมากักฝั่งไอ้ตรงกลางมอล็อกดาวน์ดิ
สวยสวยสวย
ถือศพติดมือเลยทุกคนอะไปถือศพมาคนละศพดิ
ยิงให้หน่อยเอ้ยเขาจะวิ่งไปช่วยเพื่อนคนนึงไอ้เฟียสดูมันวิ่งไปแล้ว
วอลขึ้นรถจับวอลเขาหน่อยวอลขึ้นรถจับวอลเขาหน่อยเขาชุบกลางเห็น
ชุบอยู่ชุบอยู่
มาเขามาปิดตัวชุบหน่อยมาปิดตัวชุบหน่อย
มึงอุ้มเพื่อนดิมึงอุ้มเพื่อนออกมาสิมึงไปอุ้มเพื่อนออกมาสิ
มึงจะปล้นทำไม
แกเขาออกมาสิ
ซ่อมรถก่อน